เพื่อนฉันถามอีสานเขากินลาบเป็ดเฮ้ยภาษาอีสานนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
โอ้ย
กินอ่ะกินเขาว่ากิน
จริงเหรอ
อืม
แดกปะวะ
เออไม่ใช่นะอะไรอันนั้นหยาบไป
เออกูไม่รู้อ่ะ
โทรไปถามใครดี
ไอ้ตรง
เออ
ไอ้ตรง
ไอ้ตรงรู้แน่แต่ตอนนี้มันกำลัง
แล้ว search หาอินเทอร์เน็ตให้ระหว่างโทร
ไม่นะ
กินเหล้าวันเกิดรัฐกันอยู่
จะฝ่ายข้อมูลให้
โทรหาไอ้ดิมแล้วกัน
อีสาน
ดิมน่าจะตื่นอยู่ ไอ้ตรงก็ตื่นอยู่ดี
ลงตื่นทุกคนตื่นหมดตอนนี้แต่ว่าเมาปิ้นหมด
ดิมมันจะยังไม่มาปิ้นดิมต้องปิ้นตอนตี 5
นี่ตอนนี้เขากำลัง
อีสานกิน
เย้นี่อินเทอร์เน็ตเลย
ดิม
เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่
มึงว่ามึงจะ search เร็วกว่าเป้โทรหาปะ
ดิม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  เรื่องงาน ภาษาอีสานเนี่ยคำว่าแดกคำว่ากินเนี่ยพูดว่าอะไรวะ เออ
เฮ้
อะไรนะ อยู่ใครเนี่ย
อยู่กันหมดอะ
สะกดว่าอ้าวแล้วเธอรัดเหรอเฮ้ย Happy Birthday รัด ซีแตก นี่คือคำว่ากินเหรอ ซีแตกนี่แปลว่ากินเลยเหรอ
ซีแตก
เป็นหัวอัดเพลงนะเว้ยรัด
อ่ะเดี๋ยวขออีกทีขออีกทีขออีกทีอธิบายรายละเอียด
โอเคนะโอเคนะตอนนี้มันกำลังวุ่นวายตอนนี้เหตุการณ์ เกิดความไม่สงบ
เฮ้ยดิมดิมดิมอธิบายอีกทีหนึ่งอธิบายอีกทีหนึ่ง สีแตกแล้วรูปประโยคยกตัวอย่างรูปประโยคอีกทีหนึ่ง
มึงไปขี้แตกขี้ไปคือว่ามึงไปกินขี้ไป
มันเล่นมุกใช่ไหม เอออัดเพลงนะเว้ย
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ thank you มากเว้ย thank you มากเออ
ตกลงมันเรียกว่าอะไรวะมันจริงปะวะ
จริงนะเนี่ยนี่จริง
ซีแตก
ซีแตก
พี่แตก มันจริงปะวะ
โอ้โหสองพยางค์ด้วยอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
แต่มันเพราะกว่ากินนะเขาว่ากิน
พอกว่าเยอะอะ
โอเค
อ่ะมาลอง
สุดยอดได้เนื้อใหม่ค่ะ
ครับ
ดินทัตทู
พี่แตก
ไปไม่ถูกเลยกูโอเคประโยคแรกถ่ายฉันหิวข้าวโอเคมา เวลาฉันหิวข้าวฉันเข้าเซเว่น สั่งข้าวกล่องอีซี่โก แต่เพื่อนฉันทางเหนือเขากินข้าวซอย อร่อยจนต้องร้องโอ้โห เพื่อนฉันทางอีสานสิแตกลาบเป็ด กับแหนมเนืองคำโต คิดถึงปากใต้ทีไรแกงไตปลารสเด็ด อร่อยจนน้ำลายสอแต่ฉันได้แค่ขอ หากฉันมีเงิน20 บาทฉันจะใส่น้ำติดฉลาก กับยี่ห้อโกโก้ หากไม่มีเงินสักบาทฉันคงต้องร้องและปล่อยให้ท้อง นั้นหิวโซ แต่เขาปลูกผักหลังบ้านวันหนึ่งมีกิน ไม่ต่ำกว่า3 โล แล้วไปหาเพื่อนบ้านแลกวัวแลกหมูแลกไก่แลกเป็ดเต้าหู้ถั่วพลูอยู่กินอย่างไฮโซ ไม่ต้องคอยโมโห ฉันอยากจะมีบ้านนอกเป็นของตัวเอง ไว้กลับในยามวังเวง ฉันอยากจะมีบ้านนอกเป็นของตัวเอง ให้เหมือนกับใครๆเขา ฉันอิจฉาเพื่อนๆที่กลับบ้านนอก ไปพักผ่อนในยามเมา เมาควันรถควันคนควันถนนควันทุนนิยม โอ้โหโห โอ้โหโห โอ้โห
I got sunshine.
ขอโช
มึงเล่นมึงเล่นมึงเล่น
ว์นิดนึงดิค่ะ
มึงเล่นมึงเล่น
อะไรนะ
เล่นเล่น
ตอนนี้เป็นช่วง
ไม่ได้กูลอง
พี่อัดโชว์ค่ะ
เกิดเพลงแรกไม่ใช่
เงี้ยว
I got sunshine ดิวะ
<laughs>
เมื่อกี้เนี่ยขายอยู่หรอ
มา I got
คนนี้เขาตลกจริง
sunshine in the cloud อ๋อนี่ก่อนแล้วกัน มึงขึ้นดิ
อ๋อผมบอก
ขึ้นกูจะเอาขึ้นไม่ถูก
I got sunshine เฮ้ยร้องคีย์ไหนวะ
Sunshine ที่ไหนก็ได้
อ๋อ I got sunshine
Sunshine in the cloudy day and the sea inside มากินข้าวย่างหมูปิ้ง
and cloudy
สิแตกหมูปิ้งสิแตกกัน
ช่างมันเลย ผมเล่นไม่ได้
ก็แปลกดีที่ SMALLROOM ไม่เคยมีแนวนี้มาก่อน
คิดว่าน่าจะขายได้ไหมคะ
น่าจะขายได้นะ <laughs> น่าจะขายได้บ้างแหละ
เดี๋ยวเรามาถามน้องคนนี้ดูบ้าง คิดกับเพลงเป้ค่ะ
อืมได้
แล้วแต่
อะไรก็ได้
เราพา ผู้คน หรือสัพพสัตว์ เราจะมองมันสวยงาม ก็จะเมื่อมันอยู่ไกล อาจจะเข้าใกล้เมื่อไร ก็ต้องเจอตำหนิทันใด ว่าทุกสิ่ง ที่สวยงามจะอยู่
ตั้งใหม่ก่อนนะ
เพลงนี้ยาก ไม่เคยอัด
นี่เพลงอะไรเหมือนไม่เคยฟัง
เพลงเศร้าๆกูไม่ได้มึงฟังหรอก เพลงนี้เป็นเพลงปรัชญาชีวิตครับ สิ่งที่สวยงามมักจะอยู่ห่างออกไป แต่เพลงสุดท้ายของคืนนี้
อืม
ทำให้คืนนี้ยาวนาน มีดันกล้องไหม
นี่การซูม
ซูม ซู
นี่การซูม มึงอยู่เฉยๆดิ
อ๋อ
มึงจะขยับ
โทษโทษโทษ โทษ
ฮะ
อะไรครับไอเฮียมาเลย
นี่การซูม
แล้วซูมเอาซูมเอานะ
แล้วก็ซูม
โย ตอนนี้ดับหมดทุกอย่าง
ก็ดับหมดเลย อ๋อ ลืม
อินพุตใช่ไหม เอาพุตเออ ทำไมมันเจ็บตูดอย่างนี้ละวะไอ้ห่ากางเกงแม่งเจ็บตูดจัง